ครับอันนี้เป็นเหลืองจันทร์ตาควายยักษ์นะครับ ที่ทางฟาร์มซีเฮ้าส์ดีไซน์ของเรานะครับ ได้ซื้อมาจากจังหวัดตราดนะครับ กอใหญ่มากนะครับผม กอนี้น้ำหนัก สิบห้า กิโลนะครับ ราคาเปิดไว้อยู่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หากมีเพื่อนๆพี่ท่านไหนสนใจ สามารถทักมาหรือสอบถามฟาร์มซีเฮ้าส์ดีไซน์เราได้นะครับ กอใหญ่มากนะครับ น้ำหนัก สิบห้า กิโลครับผม ที่เราเพิ่งได้ไปทำการซื้อขายกันมาเมื่อวานนี้นะครับ ครับสมบูรณ์มากนะครับสำหรับเหลืองจันทร์ตาควายก้อนนี้นะครับ ดูจากก้านเขาแล้วนะครับ ก้านเขานะครับ มีโอกาสที่จะเป็นตาสีชมพูสูงนะครับ ก้านใหญ่สมบูรณ์มากนะครับ กอเบลเลอร์นะครับ น่าจะเป็นเหลืองจันทร์กอใหญ่ที่สุดที่เราได้ค้นพบภายใน สิบ ปีนี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม